ความตายมาถึงเชื่องช้าอย่างน่ากลัว ลูเซียโน่คิด อากาศในห้องคอมพิวเตอร์อบอวลไปด้วยกลิ่นพลาสติกที่กำลังไหม้ ขณะคอมพิวเตอร์รอบตัวเขาร้อนเกินพิกัดทีละเครื่อง มีคำเตือนเรื่องระบบขัดข้องปรากฏขึ้นบนหน้าจอ และเครื่องก็ดับลงพร้อมกับมีควันกลุ่มเล็กๆสีดำลอยขึ้นมา นี่ต้องเป็นสิ่งที่ล็อบสเตอร์รู้สึกตอนพวกมันถูกต้มทั้งเป็นแน่ๆ เขาคิด เหงื่อเม็ดเล็กๆหยดลงมาจากจมูกของเขา และส่งเสียงดังฉ่าเมื่อตกลงสู่พื้น อากาศเผาไหม้ลำคอของเขา ทุกลมหายใจที่เขาสูดเข้าไป ลืมพวกล็อบสเตอร์ได้เลย เขาคิด เหมือนไก่บาร์บีคิวมากกว่า เพื่อเบี่ยงเบนตัวเองจากความดับสูญที่กำลังใกล้เข้ามา ลูเซียโน่จึงดาวน์โหลดเกม รีเวนจ์โฟ ลงในคอมพิวเตอร์เครื่องสุดท้ายที่ใช้การได้อยู่ เขาเบียดอยู่บนเก้าอี้ ขดตัวกลมเป็นลูกบอล พลางรอคอยเกมที่กำลังดาวน์โหลดอยู่ บนหน้าจอคอมพิวเตอร์มีรายการเลือกอาวุธปรากฏขึ้น หัวระบบนิวเคลียร์ กระบองตะปู กริชขึ้นสนิม หม้อน้ำกรด กล่องระเบิดไดนาโม โอ้ ดีมาก ลูเซียโน่คำราม ขณะตัวเลือกสุดท้ายเลื่อนผ่านเข้าไป มันคือเครื่องพ่นไฟ เขาเลือกอาวุธให้ตัวเองและคลิกที่เมนู การต่อสู้บนบก เลือกรายการต่อไปนี้ ซูเปอร์มาร์เก็ตในบ่ายวันเสาร์ คิวรถแท็กซี่ในกรุงลอนดอน ณ เวลา ยี่สิบสามจุดสองศูนย์ น ค่ำคืนวันศุกร์ที่ฝนพรำ ห้องรูปวงรี ณ กรุงวอชิงตันดีซี ลูเซียโน่ถอนหายใจ เกมนี้ล้มเหลวในการดึงความสนใจของเขา ด้วยเหตุผลบางประการ เขาจ้องมองด้วยสายตาว่างเปล่าไปยังจอคอมพิวเตอร์ ซึ่งปรากฏร่างเล็กๆติดอาวุธกระบองตะปูที่กำลังบุกรุกแผนกขายปลาในซูเปอร์มาร์เก็ตอันแสนวุ่นวาย กรอบข้อความปรากฏขึ้นว่า คุณได้รับเมล ลูเซียโน่จ้องมองที่ข้อความ เขาสงสัยว่ามันมาจากใคร เขาเลื่อนนิ้วมือผ่านแป้นพิมพ์ พบปุ่มคำสั่งเปิดจดหมาย และกดแป้น เอ็น และเทอ บางทีเขาอาจขอความช่วยเหลือได้ หน่วยผจญเพลิงท้องถิ่นอาจส่งอีเมลมาถึงปราสาทนี้ เพื่อถามว่าเหตุใดจึงมีควันพวยพุ่งและเปลวเพลิงลุกลามทั่วชนบทของอิตาลี หรือบางทีมันอาจเป็นอีเมลจากสมุนของพี่ชายต่างมารดาผู้แสนชั่วร้ายของเขา เพื่อตรวจสอบว่าเขาหลอมละลายไปหรือยัง เขาจ้องมองที่หน้าจอ พร้อมกับหวังให้มันดาวน์โหลดข้อความที่เขาไม่รู้ที่มานี้เร็วๆ กรอบข้อความอีกกรอบปรากฏขึ้นบนหน้าจอ รับข้อความแล้ว ตอบหรือไม่ ข้อความอะไรกันล่ะ ลูเซียโนร้อง ไม่เห็นมีอะไรเลย มันว่างเปล่าโล่งโจ้ง เหนือเสียงปะทะและเสียงฟู่ของไฟนรกที่กำลังล่วงล้ำเข้ามานั้น คือเสียงแหลมเล็ก ไม่ใช่พวกหนูนี่ ลูเซียโนคราง ไหม้จนกรอบเกรียมพร้อมกับสหายที่เป็นหนูหลายตัว ไม่ใช่เรื่องดีเลย การผจญภัยแบบอากาศธาตุมายังปราสาทนั้นทั้งรวดเร็วและรุนแรง เปลือกตาของดอลล่าถูกดูดเข้าไปในกระดูก น้ำตาของเธอไหลพราก ช่างเหมือนกับแมลงที่ติดอยู่กับกระจกรถพ่วงที่ขับเร็วๆเสียนี่กระไร อากาศพุ่งเหวอผ่านตัวเธอไปทำให้หูอื้อ ตาพร่ามัว และที่น่ากลัวที่สุดท่ามกลางความยุ่งเหยิงของเทคโนโลยีนั้น เธอเห็นบางสิ่งที่คุ้นเคยอย่างน่าประหลาดใจ จริงๆเห็นหลายอย่างเลยแหละ สิ่งที่กำลังมุ่งมาบนเส้นทางที่ยุ่งเหยิง ตรงมายังเทลล่า ดีน่า และดอร่านั้น คือพวกลูกหนูที่หายไปนั่นเอง พวกมันยิงฟันสีเหลืองอ๋อย ท่ามกลางกระแสลม หางของมันสะบัดอยู่ข้างหลัง ในขณะที่ดูเหมือนจะเลี่ยงไม่ได้ ที่กลุ่มนักเดินทางอิเล็กทรอนิกส์สองกลุ่มจะปะทะกัน พวกหนูก็หันเหทิศทางไปทางซ้ายแล้วหายไป ในที่สุด ดอร่า ดีน่า และเทลล่า ก็มาถึงทางเข้าเกือบจะโดยทันที พร้อมแรงสั่นสะเทือนอย่างแรง เจ้าแมงมุมลากสัมภาระของมันอย่างว่องไวไปที่ขอบ ซึ่งพวกเขาสามารถมองลงไปยังการจราจรเบื้องล่างที่พุ่งไปมาไม่มีวันสิ้นสุดได้อย่างปลอดภัย ที่นั่น เทลล่าเอ่ย ตอนนี้เธอก็รู้แล้ว ให้ฉันแต่งหน้าทาปากหนึ่งนาที แล้วฉันจะพาเธอกลับบ้าน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกัน ดอร่าคร่ำครวญ พลางตรวจดูร่างกาย เผื่อว่าจะมีตรงไหนแตกหัก มันสำคัญอย่างไรหรือ เจ้าแมงมุมถาม พลางหยิบกระจกอันจิ๋วออกมาจากถุงหน้าท้องที่ซ่อนอยู่ แล้วจ้องมองเงาของมัน พาทารกนี้กลับไปที่ของเธอก่อนที่เธอจะตื่น ฉันยังกลับไม่ได้ ดอร่ากระซิบ ฉันต้องหาพ่อ เธอทำพ่อหายด้วยหรือ เทลล่าพึมพำผ่านปากที่เต็มไปด้วยลิปสติก มันทำปากจู๋ใส่กระจกพร้อมเสียงจูบและเอ่ยต่อว่า เธอช่างไม่ใส่ใจอะไรขนาดนี้ ฉันกินลิปสติกของฉันเข้าไป ดอลล่าตัวสั่น ทางออกอยู่ที่ไหน เธอถาม ขึ้นไปทางนั้น เจ้าแมงมุมบอก พลางชี้อุโมงค์ชันๆ ซึ่งนำออกไปจากที่ที่พวกเขาอยู่ ดอร่ายืนขึ้นและกอดเทลล่าไว้ โอ้ ลิปสติกของฉัน เจ้าแมงมุมครวญ ทำอย่างนั้นทำไมหรือ ดูแลดีน่าจนกว่าฉันจะกลับมานะ ดอร่าบอก และถ้าฉันไม่กลับมาภายในยี่สิบนาที จงกลับบ้านไปก่อน ช้าก่อน เจ้าแมงมุมบอก นัยน์ตาของมันโตขึ้นราวกับจานรองแก้วด้วยความตื่นตระหนก เธอจะไม่ทิ้งฉันไว้กับทารกนี้ใช่ไหม ไม่มีทาง หนูน้อยอาจจะฉี่ อาจจะมีกลิ่น อาจจะตื่นขึ้นมาอีก ไม่ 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 ไม่ว่าจะไปไหน ฉันจะตามเธอไปด้วย ว่าแล้วว่าเจ้าต้องพูดแบบนั้น ดอร่ายิ้มแหยๆ ถ้าอย่างนั้นก็มาเถอะทางนี้ พวกเขาคลำทางขึ้นอุโมงค์ไปสู่แสงสว่างด้วยกัน โดยเทลล่าผลักดอร่าขึ้นหน้าให้คลานเข้าไปในอุโมงค์แคบๆ ดีน่าที่นอนอยู่ในเปลขนรุงรัง แกว่งไปด้านโน้นทีด้านนี้ที อยู่ใต้ท้องของเจ้าแมงมุม ไกวอยู่ในเปลที่มีขนรุงรัง มันร้อนขึ้นนะ ดอร่ารู้สึก ผนังของอุโมงค์ไม่แข็งและเย็นอีกต่อไป แต่ละก้าวที่พวกเขาไปนั้นจมดิ่งลงในยางอุ่นๆเหนียวๆ เหมือนกับลุยผ่านน้ำเชื่อมเลย เธอคราง ใกล้ถึงที่นั่นแล้ว เทลล่าอ้าปากหอบ ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงจุดท้าทายของโมเด็มที่บ้านพลาสติกที่ถูกหลอมไหลซึมลงมาจากเพดาน สายไฟขนาดใหญ่เปล่งประกายสีขาวใต้ฝ่าเท้าของพวกเขา แล้วพวกเขาก็วิ่งไปในทิศทางของแสง เสียงร้องแหลมดังขึ้น ลูเซียโนทรุดตัวลงนั่งที่หน้าจอ กลิ่นพลาสติกที่กำลังไหม้จะผสมกับกลิ่นหนูที่ไหม้เกรียมในไม่ช้า มันเป็นเรื่องที่ไม่อาจทนได้ เขาซบหน้าลงกับฝ่ามือแล้วร้องไห้ เขาเห็นบางสิ่งที่มีขนาดเล็กจิ๋วขยับอยู่ข้างโมเด็ม ผ่านม่านหน้าต่าง บางสิ่งที่เล็ก ใหญ่ขึ้น และใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น เขากระพริบตาอย่างไม่เชื่อสายตาตัวเอง สิ่งนั้นตะโกนร้องคราง พ่อคะ โอ้พระเจ้า เราตัวเท่าเดิมแล้ว เย่เย่ เย่เย่ ดอร่า ลูเซียโนร้อง พลางปัดแมงมุมออกจากโต๊ะของเขา ดีน่า ไม่ต้องมาสนใจฉัน เทลล่าพึมพำ ฉันเป็นเพียงพี่เลี้ยงตัวแทน ถ้าใครมีขามากขนาดนี้ ขาอาจจะหักเอาได้ โอ้ พื้นที่กำลังถูกย่าง มันดีดตัวขึ้นไปบนเก้าอี้ที่ไม่ละลาย และจ้องมองการพบกันอันแสนอบอุ่นที่เกิดขึ้นตรงหน้า โอ้ พ่อคะ โอ้ ลูกรัก โอ้ สาวน้อยของพ่อ ดอร่า ดีน่า ตัวไม่น้อยซะหน่อย ดอร่าคิดอย่างผ่อนคลาย ความจริงฉันมีขนาดตัวปกติ ขอบคุณสวรรค์ เยี่ยม เจ้าแมงมุมเอ่ย ตอนนี้เรายอมรับกันแล้วว่าพวกเราทั้งหมดเป็นใคร เราไปกันได้หรือยัง ได้โปรดเถอะ ฉันตัวหนึ่งล่ะที่ไม่ได้เกิดมาเพื่อคลื่นความร้อนขนาดนี้ เราต้องออกไปจากที่นี่ ดอลล่าบอก พลางมองคทาของเธอด้วยความสงสัย เทลล่าตบมือช้าๆ คทาบอกไว้ว่า ใช้เพียงหกครั้ง ดอลล่านับด้วยความตระหนก ครั้งแรกพอนโต ครั้งที่สอง ตัวเธอใหญ่ขึ้น ครั้งที่สาม ตัวเธอปกติ ครั้งที่สี่ ตัวเธอเล็กจิ๋ว ครั้งที่ห้า ดีน่า เทลล่า และตัวเธอ ปกติ เธอต้องการใช้มันอีกสองครั้ง ครั้งหนึ่งเพื่อย่อ ส่วนพวกเขาทั้งหมดเพื่อเดินทางกลับบ้าน และครั้งสุดท้ายให้พวกเขากลับเข้าสู่ขนาดปกติ เมื่อพวกเขาถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ รวมแล้วเป็นเจ็ดครั้ง เธอเม้มริมฝีปากขณะตัดสินใจ เราต้องเสี่ยง อุ้มดีน่าค่ะ เกาะฉันไว้ และ เทลล่ากระโดดขึ้นไปบนแขนของดอร่า ส่วนลูเซียโนคว้าตัวดีน่าไว้ ประตูสู่ห้องคอมพิวเตอร์กลายเป็นเปลวเพลิง เร็ว ดอลล่ากรีดร้อง จับแน่นๆ เธอร่ายคาถารอบแล้วรอบเล่า เร็วขึ้นและเร็วขึ้น ดีน่าอ้าปากกว้างและกรีดร้อง ควันหนาทึบพวยพุ่งเข้ามาในห้อง เทลล่าหายใจไม่ออกและสำลัก มันเอาขาทั้งแปดโอบรอบจมูกของดอลล่าไว้แน่น ด้วยความตื่นตระหนก แสงไฟในห้องคอมพิวเตอร์กระพริบและดับลง วิ่ง ดอลล่าร้อง พวกเขาลุยผ่านโมเด็มที่กำลังละลาย พลางไอและร้องไห้ ร่วงลงอุโมงค์และตกลงไปยังขอบทาง พวกเขาเหวี่ยงตัวออกจากขอบทาง พร้อมกับเสียงร้องไห้โหยหวน เสียงสุดท้ายของดีน่าที่หวาดกลัว พวกเขากรีดร้องแล้วร่วงหล่นลงไปสู่กระแสการจราจร หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ช่อง mamemi และมิมก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ